มาแบบบ่ได้ตั้งโตเลยนี่ ปลาซิวอ้าวเนาะ นี่หนึ่งตัว ปลาปากเป็นนะฮะ
ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เห็นบ่ขี้มันน่ะ วิธีจับปลาสองมือ
โอ้ ต้มส้มกระดูก ตัวเดียวก็อิ่มสี่คนเนาะ
มีสิทธิ์เลือกอีกเนาะ
มิเกล
มีสิทธิ์เลือกเขาว่านี่แหละเขาว่า นี่เขาว่าจับปลามือเดียว
ว้าย ทายาทออโต้สปีดไอ้นี่
สิแพ้บ่ บ่แพ้ปลา
ผมเปิดเลย